สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องอลิซาเบธจะร้องเพลงค่ะ
เพื่อร้องเพลงวันอะไรคะลูก
วันแม่ค่ะ
รักแม่ไหมคะ
รักค่ะ
ทำไมถึงรักแม่คะ
เพราะว่าแม่สวยแล้วก็หอมค่ะ
อ๋อแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อ ซาลินสุวรรณโนค่ะ
อ๋อแล้วหนูชื่ออะไรคะ
อลิซาเบธนารีรัตน์คอลินค่ะ
เพลงที่หนูร้องชื่อเพลงที่หนูจะร้องชื่อเพลงอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ยิ่งรักเธอ
แล้วหนูรู้จักนักร้องไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
นักร้องชื่อดาอินโดฟินค่ะทำไมหนูถึงเลือกเพลงนี้ให้วันแม่คะ
เพราะว่าแม่ชอบเพลงนี้
ความหมายดีใช่ไหมคะที่หมอมีร้องให้คุณยายใช่ไหมคะ
ไม่ว่าคือคำว่าเธอทำได้อย่างไร
ฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ใจจะ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
ใจก็
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆ ให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องตื่นหรือยัง